สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการรีตัวละครนะครับ มันจะมี สอง แบบด้วยกันนะครับ แลกเปลี่ยนกับรีเซ็ตนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะมาทำในส่วนของการอัพระดับเพื่อที่จะได้ของรางวัลดังนี้นะครับ ก็คือการเสริมฮีโร่นั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็จะมีกิจกรรมเราได้ของมากมายอย่างนี้นะครับ ผมทำไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ ก็จะมีในระดับ เก้า ดาวกับ สิบ ดาวนะ ที่เพื่อนๆยังคิดว่า มันทำยากจังนะ มันควรทำยังไงดีนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบแล้วก็จะอัพให้เพื่อนๆดูนะครับว่านะฮะทำผมทำยังไงบ้างนะครับ ที่จะสามารถรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดได้นะครับ ขั้นแรกเลยครับก็คือผมจะสะสมตัวละครทั้งหมดนะครับ ไม่รู้แหละก็คือในช่องตัวละครเพื่อนๆมีเท่าไหร่อาจจะมีร้อยหนึ่งหรือสองร้อยหรือเท่าไหร่นะ ถ้าเพื่อนๆมีช่องเยอะนะก็สามารถเก็บตัวละครได้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะอัพตัวละครได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมทำในส่วนของนะว่าจะอัพในส่วนของเรนโงคุตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมาตีในส่วนของเสาหลักนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำมุยนะเพิ่มเป็นสิบดาวอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะจับกินในส่วนของดาคิสีดำนะให้กับสองตัวนี้กินนะ แต่ผมขาดอีกตัวหนึ่งนะที่จะนะครับมากินนะครับ ก็คือนะผมจะทำในส่วนของตัวนี้นะ นี่ตัวนี้นะ แล้วผมนะตอนนี้ก็มีของนะในส่วนนี้นะที่จะทำในส่วนของเก้าดาวได้อยู่นะครับ ผมก็จะทำเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำหกดาวก่อนแล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวผมหกดาวก่อนนะครับ ก็นะ ผมมีเยอะนะ ผมแบบดองไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวละครนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีเยอะนะ ที่จะมาทำตัวแบบนี้นะ แล้วก็จะได้ของรางวัลในการในกิจกรรมเสริมพลังเลยนะครับ นี่ครับผมถึงแบบว่าดองให้มันให้หมดนะสำหรับเกมนี้นะ มันจะได้ของเยอะนะ แล้วเราก็สามารถอัพตัวละครในตอนนี้ได้เลยนะครับ อ่าผมอัพไปก่อนนะ ในส่วนของตัวนี้นะนะครับ อ่านะฮะก็ยังต้องการอีกตัวหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ ผมกินตัวนี้ไปก็ได้นะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ อ่าผมได้มาเก้าดาวแล้วนะนะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมก็จะมากินนะ ให้ให้ในส่วนของเรนโงคุกินก่อนเลยนะครับ อืมเรนโงคุผมต้อง เอ่อ ไฟผมมีเท่าไหร่เนี่ย ผมจะกินตัวไหนดีล่ะครับเนี่ย อืม นะฮะ อ่ะ กินนี่ไปก่อนแล้วกันนะ นะครับ นี่ฮะ ผมเลือกไปแล้วนะ ดาคิตัวนี้นะ ผมก็จะจับกินนะฮะ ไปก่อนเลยนะครับ จะได้สิบดาวหนึ่งตัวนะฮะ ใช่ปะ เดี๋ยวพี่กินชิโนบุงานเข้านะ โอเคครับผมได้มาแล้วนะ สำหรับสิบดาวนะ เนี่ยฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ผมจะทำในส่วนของมูจิโร่นะครับ มูจิโร่ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็กินตัวนี้นะครับ อ่านะ ผมจะได้มูจิโร่มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ผมต้องการในการตัดฮิวของศัตรูนั่นเองนะครับ นี่ครับ แต่ว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยผมขาดหนึ่งตัวใช่ไหมฮะ ตอนนี้นะ นี่ครับ เนี่ยก็จะได้ของรางวัลมากมายนะครับ แต่ว่าผมขาดเก้าดาวหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ ผมจะเข้าไปที่รีเซ็ตนะฮะ แล้วก็จะรีเซ็ตในส่วนของนะ ชินาบุนะครับ นี่ฮะ จะเห็นตรงนี้ได้เลยนะครับ จะรีเซ็ตในชินาบุไปนะครับ ก็จะใช้ อ่า ในส่วนของ เอ่อ ใบลีนะ ใบลีสี่อันนะครับ แล้วก็เสียเพชรอีกสามร้อยนั่นเองนะครับ แต่ว่านะเพื่อนๆ มันจะมีอีกอันนึงครับที่สามารถรีได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นสิบดาวนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำเลยนะครับ ก็คือนะในส่วนนี้ครับ อ่า มันจะมีแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ แลกเปลี่ยนฮีโร่เนี่ยนะ พอแลกเปลี่ยนฮีโร่เนี่ย เราต้องการเหมือนตัวห้าตัวนะครับ ในการที่จะเลือกที่จะ เลือกใช้นะครับ ผมไม่อยากกดเลยนะ พอเลือกไปนี่นะ พอเลือกนี่แปดตัวนะ แปดตัวเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช้แปดตัวนะครับ ในการเลือกไปนะครับ แล้ว ตัวเดิมนะ ตัว ตัวที่เลือกนะครับ ทั้งแปดตัวนี้ก็จะกลายเป็น อ่า อัพไปเลยนะ สิบเอ็ด ดาวนะครับ แต่ว่านะ ตัวนี้ตัวดั้งเดิมนะ อย่างเช่นผม อ่า ใส่ที่ระบุไปเนี่ย ผม ผม ผมใส่ตัวนี้ไปนะ ซาคอนจิไปแปดตัวใช่ไหมครับ ตัวที่ได้รับก็คือซาคอนจิครับ แต่ว่านะ ในส่วนของชิโนบุตัวต้นนี่นะครับ จะหายไปเลยนะครับ วัตถุดิบแปดอันนี้หายไปนะ จริงๆว่าไอ้ตัวของ ตัวละครแปดตัวนี้มันสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อาจจะทำเป็นหกดาวเป็นอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้นะครับ แต่มันกลับต้องหายไปนะครับ เพียงแค่เราไม่ ไม่ต้องเสียเงินสามร้อย เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งอัพนะ ผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ตัวละครเราก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ เหมือนกับเราจะเสียประโยชน์อะไรมากๆเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรีตัวละครนะไม่ควรที่จะเลือกในส่วนของแลกเปลี่ยนนะครับ ควรที่จะลอกในแลกในส่วนนี้นะครับ นี่ครับคุณจะแลกในส่วนนี้นะครับแลกส่วนของรีเซ็ตนะครับวิธีรีเซ็ตนะครับก็คือไม่ยากเลยครับก็รีเซ็ตไปอย่างนี้นะครับแล้วก็นะก็กดรีเซ็ตไปเลยครับก็คือใช้สี่ตัวเนาะก็คือเก้าดาวใช้สี่ตัวนะครับแล้วก็นะครับใช้เงินสามร้อยเท่านั้นเองครับ ก็จะได้นะในส่วนของชิโนบุกลับมานะครับสี่ตัวแล้วก็ของอะไรมากมายนะที่มาอัพนะครับ อ่านะครับ อ่าเพื่อนๆคงแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงมารีตัวละครของชิโนบุนะซึ่งเป็นตัวละครที่ดีมากนะเพราะว่ามันมีเทคนิคแบบนี้นะครับถ้าผมรีตัวละครไปนะครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยนะครับในการทำกิจกรรมอันนี้นะครับสามารถที่จะรีตัวละครของเพื่อนๆได้นะครับแต่ต้องใช้ใบรีเซ็ตนะแต่กิจกรรมต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ยใบรีเซ็ตเนี่ยตั๋วรีเซ็ตเนี่ยนะครับก็มีให้เพื่อนๆเลือกใช้มากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปกลัวนะว่าตั๋วรีเซ็ตจะหมดนะเพราะว่าตั๋วรีเซ็ตเนี่ยมันสามารถที่จะนะครับ แลกในตรงนี้ได้นะสัปดาห์ละหนึ่งอันนั่นเองนะครับเราก็สามารถมีตั๋วรีเซ็ตไว้ใช้ได้นะแต่เราคงไม่รีเซ็ตบ่อยนะนะครับแล้วก็นะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมยังขาดในส่วนของเก้าดาวอีกอันนึงนะในนี้ผมจะได้ในส่วนของเพชร หนึ่งพัน เพชรด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าหินเหลืองนะเพื่อที่จะอัพขั้นของฮีโร่ของเราหรือตัวละครของเรานั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของคัมภีร์แดงนะได้มาห้าอันนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆในการรีนะผมเสียไปสามร้อยในการรีนะแล้วใบรีอีก อ่าสี่ใบนะก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราไม่ได้ซื้อนี่ถ้าซื้อนี่ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบนะสองอันก็เจ็ดร้อยนะแต่เราไม่ได้ซื้อเราจะได้มาฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ได้เลยนะครับ อ่านะครับทำไมผมถึงมาในส่วนนี้นะผมจะมาทำในส่วนของชิโนบุอีกครั้งหนึ่งนะในเก้าดาวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่ยากนะฮะก็เราก็อัพให้สูงสุดเหมือนเดิมนะแล้วเราก็จะได้นะ ห้าดาวนะหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวอีกนะฮะ นี่ครับ พอเราอัพนะในส่วนนี้เก้าดาวเราก็ได้แปดดาวก็ได้เจ็ดดาวเราก็ได้ครับหกดาวเราก็ได้ครับผมห้าดาวเราก็ได้นะครับในส่วนนี้นะก็คือตอนนี้ผมเหลือนี่ครับนี่ครับสวัสดิการตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยผม ผมเหลือในห้าดาวนะแล้วหกดาวด้วยนะหกดาวหกดาวอีกสิบครั้งด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นห้าครั้งได้นะสำหรับชิโนบุนะเราสามารถที่จะได้หกดาวกับเก้าดาวได้นะครับอ่ะเรามาลองดูนะว่าผมพูดจริงหรือเปล่านะ ผมก็ทำบ่อยนะแบบนี้นะ เนี่ยเราพอทำเสร็จนะเราก็มาอัพระดับเลยนะเรามีของอะไหล่แล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับในการทำชิโนบุอีกรอบนึงนะ นะครับ เพชรได้คืนหมดนะครับผมนะฮะ เราก็อัพใหม่อีกรอบนึงครับ นี่ครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะ <laughs> คือเราจะได้ของรางวัลครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแบบ หาอะไรนะเราก็รีนะถ้าไม่มีจริงๆเราก็มารีแล้วก็มาอัพใหม่อัพใหม่เรื่อยนะอย่างเงี้ยนะ สบายๆครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยมีอะไรพร้อมนะที่จะอัพใน ในสี่ดาวนะครับในเก้าดาวนะครับเนี่ย ก็ได้มาแล้วนะครับในส่วนของเก้าดาวนั่นเองนะ นี่ครับง่ายดายนะง่ายดายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เนี่ยผมก็ได้เก้าดาวมาแล้วนะแล้วก็ในส่วนของหกดาวผมก็ได้มาห้านะ เนี่ยครับก็เหลืออีกสิบอันนะถึงจะครบหกดาวนะเนี่ยครับ เนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะครับสำหรับการเอ่อรีตัวแล้วก็มาอัพใหม่รีตัวแล้วมาอัพใหม่แต่ขอให้มีในส่วนของ ตั๋วรีเซ็ตให้เยอะๆหน่อยนะครับตอนนี้ผมมีอ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอันนะครับเพราะว่าฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเสียไปสี่อันก็เล็กน้อยนะเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแนวทางนะในการทำกิจกรรมนี้ด้วยนะครับกิจกรรมเสริมพลังฮีโร่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการนะ อัพตัวละครด้วยนะครับอัพตัวละครเป็นขั้นด้วยนะครับแล้วก็ได้ quest ด้วยนะ ได้ quest ในส่วนนี้เต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้นะหกดาวเอยนะเก้าดาวเอยนะตรงนี้ก็จะได้ในส่วนนี้มาเพียบเลยนะ นะครับก็นะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็เพื่อนๆก็เห็นแนวทางแล้วใช่ไหมครับสำหรับการ อัพตัวนะเพื่อทำกิจกรรมเสริมพลังแล้วก็ได้ของมาให้หมดนะครับแล้วก็บอกในส่วนถึงแลกเปลี่ยนกับรีเซ็ตเป็นยังไงนะครับก็ ลองดูนะครับว่าจะเล่นแบบไหนจะสไตล์ไหนนะถ้าหากอยากที่จะแบบรวยมากนะแบบว่าไม่แบบไม่เสียเวลามานั่งอัพหรอกนะก็นะครับก็ ไปได้เลยนะครับในส่วนของแลกเปลี่ยนนะ แต่ถ้าหากว่าอย่างผมเนี่ยผมแบบ ต้องการวัตถุดิบในการทำตัวละครอีกครับก็มารีเซ็ตนะครับนี่ครับคือวิธีการรีเซ็ตกับแลกเปลี่ยนที่เพื่อนๆอาจจะแบบบางคนอาจจะเอ้ยมันเปลี่ยนแตกต่างกันยังไงนะแลกเปลี่ยนดีกว่าหรือเปล่านะหรือในส่วนของรีเซ็ตดีกว่านะผมมีคำตอบมาเลยครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ